นะครับตัวนี้นะครับ จุดไว้นานแล้วนะครับก็ติดเหมือนเดิมนะครับกระป๋องเก่าๆอย่าเพิ่งทิ้งสามารถนำมาทำเป็นตะเกียงฉุกเฉินได้นะครับสิ่งที่ต้องมีคัตตอนบัต กระป๋องเก่าน้ำมันพืชเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะครับจะเลือกเอากระป๋องนี้นะครับหรือจะเป็นกระป๋องเบอร์ดี้ก็ได้นะครับ ที่มีหูประมาณนี้นะครับ ลักษณะนี้ ใช้ได้นะครับที่มีรูนะครับ อันดับแรกนะครับก็ทำการเจาะนะครับแล้วก็ตัดนะครับ อืม ตัดไปเลยนะครับครึ่งหนึ่ง จากนั้นนะครับก็ทำการตัดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความเสมอนะครับ แล้วก็ตัดให้พอดีนะครับ แล้วก็นำกระป๋องส่วนบนนะครับเอามาทาบนะครับ ตัดให้ต่ำนะครับต่ำกว่ากระป๋องแรกนะครับ ก็ตัดให้ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนก้นนะครับตัดให้สูงนะครับส่วนหัวนะครับตัดให้ต่ำกว่าหน่อยนึงนะครับ ประมาณนี้ ก็จากนั้นนะครับใช้กรรไกรนะครับตัดนะครับ ตามขอบนะครับเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ แล้วก็นำส่วนฝานะครับ เอามาใส่ไว้ด้านในนะครับกดนะครับ ทีละอันนะครับ ก็จากนั้นนะครับทำการกดเข้านะครับกดเข้าไปเลยนะครับให้สุด อืม เนี่ยนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ขนาดเล็กนะครับกำลังพอดี จากนั้นนะครับก็นำคัตเติ้ลบัดนะครับของเรานะครับนำมาเสียบไว้นะครับ ทำการตัดนะครับ แล้วก็นำมาเสียบนะครับ ตรงช่อง อันตรงกลางนะครับช่องกลางมีช่องกลางกับช่องข้างนะครับ เราก็ใส่ช่วงนี้นะครับ ใส่เข้าไป ม้วนนะครับ ม้วนเข้า แล้วก็ทำให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเทน้ำมันพืชเก่านะครับที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไป นี่นะครับก็ให้เต็มประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการจุดดูนะครับ เนี่ยนะครับ ไฟของเราครับก็เริ่มติดแล้วนะครับ ตะเกียงมินิ จากของเหลือใช้นะครับ สามารถติดได้นะครับหลายชั่วโมงนะครับ ตะเกียงขนาดนี้นะครับ เนี่ยนะครับวิธีทำที่ถูกต้องนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับบอกว่าทำแล้วไม่ติดนะครับวิธีทำนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่นะครับ เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะครับ ถ้าเสียบประมาณนี้นะครับเสียบไว้สูงๆนะครับก็ทำการจุดนะครับ แบบนี้ไฟดับนะครับไม่ติดนะครับ ก็จะจุดได้แค่ไม่กี่วินะครับ เห็นไหมครับ ก้านของมันนะครับก็จะเริ่มไหม้นะครับละลายนะครับ รอดูนะครับ เห็นไหมครับละลายนะครับ แล้วก็จะตกลงไปนะครับไม่ติดนะครับ ไฟเริ่มดับนะครับ ดับเรียบร้อย อันนี้คือวิธีที่ผิดนะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับ ใส่เข้าไปนะครับให้สำลีนะครับโดนน้ำมันนะครับ ถ้าปล่อยไว้สูงๆแบบนี้นะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับที่ก้านในรูตัวนี้นะครับจะดูดน้ำมันขึ้นไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับม้วนๆนะครับ ให้โดนน้ำมันครึ่งหนึ่งยิ่งดีนะครับ นะครับ สำลีของเรานะครับก็จะดูดซับน้ำมันนะครับขึ้นมานะครับเริ่มชุ่มแล้วนะครับสำลีนะครับแล้วก็ทำการจุดได้เลยนะครับ นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับ สำลีนะครับก็ดูดซับน้ำมันนะครับขึ้นมาเผาไหม้นะครับในส่วนบนนะครับ ไม่ใช่ว่าดูดน้ำมันนะครับด้วยก้านนะครับไม่ใช่นะครับ หลักการของมันนะครับต้องเอาไว้ต่ำๆนะครับให้โดนน้ำมันพืชนะครับถึงจะติดนะครับ นี่ครับถ้าแบบนี้นะครับติดได้หลายชั่วโมงนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเทียนนะครับ ใช้ได้นานมาก กระป๋องเบอร์ดี้เก่านะครับก็เหมือนกันนะครับถ้าว่าเพื่อนๆพี่นะครับไม่อยากตัดกระป๋องนะครับก็ใช้แบบยาวเลยก็ได้นะครับแต่ผมจะเน้นแบบขนาดเล็กนะครับ ถ้าแบบแนวยาวนะครับสามารถใส่น้ำมันพืชนะครับลงไปแล้วก็ให้เต็มนะครับทำการใส่สำลีนะครับ ให้โดนน้ำมันพืชครึ่งหนึ่งม้วนๆนะครับยัดเข้าไปนะครับ ส่วนกระป๋องเบอร์ดี้นะครับมันจะเงยขึ้นสูงนะครับไอตัวตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ทำการแก้ไขนะครับโดย นะครับเดี๋ยวผมจะออกก่อนนะครับ หันตัวนี้นะครับออกมาข้างนอกนะครับ แล้วให้ทำการกรีดนะครับตรงนี้นะครับในส่วนนี้ กรีดเข้าไปเลย นี่นะครับให้ได้ลักษณะนี้แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ กดนะครับ กดในส่วนฝั่งนี้นะครับกดลงนะครับ แล้วก็นำก้านนะครับเอามาเสียบ แล้วก็ทำการกดนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้านะครับ นี่นะครับก็จะเสมอนะครับ พอดีนะครับสำลีโดนน้ำมันไปนะครับ ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับเอาไว้จุดนะครับ แล้วก็เทน้ำมันพืชลงไปนะครับให้เต็มนะครับก็สามารถจุดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ จุดไว้นานแล้วนะครับก็ติดเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าประหยัดนะครับ สวยดีอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ